ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย ศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลธนบุรี จักรยาน แอล เอ
เห็นบอกมีร้องไห้ด้วยเหรอโดนป้าว่าจนร้องไห้มันมีไหม
มีค่ะมันมันกดดันตัวเอง
เรื่องอะไร
โอ้ย
บอกได้ไม่ต้องกลัว
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
ไม่ต้องกลัวบอกเลยเรื่องอะไร
หงุดหงิดตัวเองที่แบบเล่นไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอหรือผู้กำกับหรือผู้กำกับกดดัน
พวกนี้นี่
แล้วไง
ไม่ใช่จะเล่าให้ฟังจริง ๆ แล้วเบลล่าเนี่ยเขาผ่านการแสดงมาแล้วก็จริง แต่ว่านึกออกไหมในแต่ผู้ในแต่ผู้กำกับเนี่ยก็จะให้การแสดงที่ไม่เหมือนกันนี่มาเรื่องนี้เนี่ยการแสดงมันจะมีความซับซ้อน มันจะมีอารมณ์ที่สองแบบก็เรียกว่ามีสองชั้นอยู่ในตัวเดียวกันเนี่ยนี่เบลล่าเนี่ยบางทีเขาจะแยกจะแยกชั้นแรกกับชั้นที่สองไม่ออก เช่นสมมติว่าเล่นเศร้าชั้นแรกได้แต่แอบรักเขาชั้นที่สองไม่ออกมาแล้วก็บอกทำไมถึงไม่เศร้าแล้วต้องตาต้องแอบรักคุณชายด้วยอย่างเงี้ยเขาเขาก็จะเข้าใจมากในการซ้อมครั้งแรกแล้วเวลาเขาเล่นครั้งแรกเนี่ยดีดีแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้บันทึกเทปเพราะเป็นการซ้อม
เอาจริง
เพราะจริงอยู่ชั้นเดียว
แล้วทำให้ดูสิ
โอ้ยทำยังไง
เศร้าแล้วก็แต่รู้สึกรักเขาแอบรักเขา
ไม่ได้ฉันก็ทำไม่ได้ชีวิต
เห็นไหม
ไม่ไม่คืออย่างนี้คือเราเข้าใจน้องแล้วเราบอกว่าเบลล่าเบลล่าเวลาซ้อมเนี่ยเบลล่าต้องลองเก็บอารมณ์อันนั้นเอาไว้ก่อนแล้วเอาไปใช้ในการถ่ายจริงๆแต่เบลล่าเนี่ยเป็นคนที่อ่อนไหวมากคือเวลาเราอธิบายปั๊บเนี่ยนางเล่นเลยเช่นฉากร้องไห้นางก็น้ำตาไหลในขณะที่แค่อธิบายนะยังไม่ทันจะแบบว่าเล่นนางก็ร้องไห้แล้ว
แต่ว่าเอาจริง
เอาจริงนางก็น้ำตาแห้งมีอย่างนี้
นี่ไง
แล้วที่นางร้องไห้ไม่ใช่ฉันโดคือนางเสียใจถามว่าอุยตายเบลล่าร้องไห้ทำไมพี่ดูเบลล่าไม่ใช่ขนมเจ็บใจตัวเองเจ็บใจว่าทำไมถึง
แต่จริงๆในใจไม่ใช่ในใจเจ็บใจป้าแจ๋วนั่นแหละ แต่ไม่กล้าบอกมา นั่นไงอ่ะทางมิวบ้างเล่นกับพี่คิงเป็นไงบ้างฮะ
โหพี่คิงละเอียดทุกสิ่งอย่างเลยค่ะผมเส้นหนึ่งหลุดออกมา
ดุไหมดุไหม
ไม่ดุค่ะแต่ว่าแบบจริงจังกับงานนะคะ แต่บางทีแบบ หนูแบบหลายเทคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่เคยหงุดหงิดเลยค่ะใจเย็นก็ค่อยๆสอนอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างเป็นนักแสดงใหม่นี่เขาเขาเขาไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่า
ที่เราเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยมีไหม
เขาไม่ว่าเลยค่ะเขาก็คือจะมา brief เรื่อยๆจนกว่าเราจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใจเย็น
ใจเย็นมาก
ให้กำลังใจ
ต่อไปมิ้นเป็นไงฮะกับพี่นกฉัตร
พี่นกเป็นคนใจเย็นแล้วก็ละเอียดมากๆคือ
อ่า
ละเอียดมากๆละเอียดมาก
มากขนาดไหน
ดุไหม
ๆไม่ไม่ดุเลยค่ะคือพี่นกเขาจะค่อยๆบอกค่อยๆสอนอะไรเงี้ย ก็จะค่อยๆบอกบางทีเขาก็จะบอกเทคนิคของเขาถ้าเป็นพี่นกพี่นกจะทำแบบนี้นะ
แต่เขาก็ให้เดินฝ่าฝ่าฝูงปลาไปจนเราต้องร้องไห้
คือพี่นกเขาจะแบบเขาจะชอบเล่าว่าแบบสมัยก่อนตอนเขาเล่นเป็นตีใหญ่นะนักแสดงสมัยนี้ง่ายๆคือเขาก็จะเล่าว่าแบบเขาซื้อแว่นตาในราคาแบบสองร้อยต้องทำทุกอย่างเองซื้อเองอะไรเงี้ยเขาจะเล่าให้ฟังว่าการที่เราจะเป็นตัวละครไหนหรือต้องทำอะไรต้องทำให้ได้จริงๆ
อ๋อ
แต่เขาละเอียดจริงๆพี่นกนี่ละเอียดจริง
ๆนะฮะอ่ะพี่ออฟล่ะครับ
พี่ออฟเหรอคะ
ขำยิ่งกว่าฉันอีก
ใช่พี่ออฟเขาเหมือนจะพยายามทำให้บรรยากาศของกองมันสนุกอะ
วันๆอาจจะคุยอย่างเดียวคุยอย่างเดียว
ว่าว่าพี่นกคุยเรื่องตัวเองแล้วใช่ไหมพี่ออฟคุยมากกว่า
คุยมากกว่าไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้น
คุยเรื่องตัวเองคุยเรื่องลูกคุยเรื่อง
นี่แปลว่าคุยซ้ำ
จนกระทั่งพี่แดงก็บอกพี่ออฟถ่ายได้แล้ว
ใช่แบบว่าเล่าเรื่องให้คนอื่นฟังแต่ว่าฟังแล้วเรื่องนี้โอเค
วันไม่ค่อยถ่ายแต่พูดอย่างเดียวจนพี่แดง
เขาจะพี่แดงต้องไล่ไปทำงาน
พี่แดงต้องไปทำงาน
ไม่เขาบอกว่าเขาจะมีนาทีทองพี่ออฟจะมาก่อนพี่แดงจะมาช่วงบ่ายๆ
ใช่ใช่นาทีนั้นก็เล่นกันใหญ่เลย
ช่วงสามชั่วโมงแรกก่อนเที่ยง
ได้กี่ฉากสามชั่วโมงแรกก่อนเที่ยง
เอ่อได้ประมาณสามอะค่ะ
นั่นแหละแล้วเวลาแดงมาเล่นกองฉันก็จะโกรธมากเพราะเขาโทรไปเช็คกองนี้นะว่าได้กี่ฉากแล้วได้ฉากเดียวกองนี้เขาถ่ายไปแล้วสามฉากไม่ได้ถ่ายแค่ฉากเดียว
แล้วพอพี่แดงมาได้กี่ฉาก
โอ้ย
เยอะเลย
สับเป็ด
เอาก็จะแบบวางภาพของเขาไว้เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็มาทีเดียวตุ๊บตุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะพี่หนุ่มกฤษแล้วฮะ
ค่ะพี่หนุ่มเขาก็เป็นคนละเอียดค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ในไม่ว่าจะเป็นฉากอะไรก็แล้วแต่การหยิบจานกันก็คือแม้แต่การกระทำเล็กๆน้อยๆพี่หนุ่มเขาก็จะเก็บค่ะ แล้วก็บางทีแบบถ่ายกันนานๆค่ะถ่ายกันตั้งแต่เช้าจนดึกอย่างเนี้ยพอเริ่มดึกมันก็เหนื่อยใช่ไหมคะพี่หนุ่มก็จะเริ่มออกฤทธิ์แบบ อย่างกับหนูกับพี่
ออกฤทธิ์ใช้คำว่าออกฤทธิ์
อย่างกับหนูกับพี่มิ้นพี่เดี่ยวอย่างเงี้ย
อธิบายก่อนนะใช้คำผิด
เขาก็จะแบบอ้าวพี่พี่อ่ะขยับมาตรงนี้หน่อยนะแต่พอถึงพี่เกสอีเกสขยับมาตรงนี้หน่อยไม่เอาเอาตรงนี้หน่อยแต่พอเป็นพวกหนูก็คือก็จะแบบ
ซอฟซอ
พี่เดียวเออขยับมานะเอาเล่นแบบนี้นะ
ผิดกับฉันนะเอาเจมส์ เออเจมส์ระวังนะเออเธอต้องเล่นนี้นะ เอานายเอกชนีเอาดูแลตัวเองหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมล่ะ
ไม่แล้วพรีมพรีมนี่เขาเพิ่งเพิ่งพูดภาษาไทยมาแบบไม่กี่ปีอ่ะเขาเพิ่งย้ายกลับมาจากอิตาลีตอนอายุแบบสิบสามสิบสี่เพราะฉะนั้นเขาเพิ่งหัดภาษาไทยมาห้าปีแล้วมาเจอภาษาไทยพี่หนุ่มอ่ะซึ่งเร็วมากเร็วพิเศษแล้วผ่านวอ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่ทันเรื่องนี้ต้องเป็นล่ามต้องเป็นล่ามให้น้อง
เขาบอกในละครจะเป็นละครโรแมนติกสุดๆเลยแต่ละคนในชีวิตจริงโรแมนติกไหมมีแฟนแต่ละคนอะอย่างนี้มีแฟนกับเป็นแฟนกับเวีย
เอาเรื่องเอาเรื่องหัวใจนิดนึง
ถามเขาก่อน
ถามอันนี้
หรือไง
ทำเป็นลูกสาวฉัน
ตอบเลยตอบเลยมีตอนนี้เป็นไงฮะตาม
ชอบไปขี่มอเตอร์ไซค์กับเวียศุกลวัฒน์จะตื่นตื่น
มีคนเคยเห็นนะมีคนเคยเห็นนะ
ว่าว่าว่า
มีอยู่วันหนึ่งกองถ่ายไปถ่าย
คุณจะบอกว่าเวียมานะ
โนเกือบเกือบ
เกือบเกือบมา
ระหว่างอาหารกลางวันก็สงสัยว่ามีมอเตอร์ไซค์มาจอดทำไมแล้วขนข้าวของเยอะแยะมาไก่ทอดฮะ
อ๋อ
ไก่ทอดเดชา
เออ
ไก่ทอดเดชา
ชีซึ่งเคยเล่นฉากที่เป็นรักรักโรแมนติกตาหวานไม่ได้ชีตาหวานตั้งแต่เห็นไก่อะฮะ
มอเตอร์ไซค์คันนั้นใครขี่มา
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นั่งรถเก๋งมา
เออ
รถเก๋งนะรถเก๋งมาไก่ทอดมาเสิร์ฟเลย
ทอดมารถเก๋ง
สรุปยังไงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กดูจะอยู่หรือยังไง
ก็คุยเฉย
ก็น้องหนูสวยขนาดนี้เขาก็มาจีบได้ผู้ชายมันก็ต้องมาจีบบ้าง
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
ๆยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ได้แบบดูขนาดนั้น
โอ้ยแต่ดูตาสิดูตาดูตา
ช่วงหลังฉันสบายเลยอ่ะฉันไม่ต้องเทคเลย
นี่ไงนี่ไงป้าเขารอเจอเวียอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เราอยากเจอ
ว่าอยากเจอเวียนี่ก็ในฝันอยู่นะรอจะกินรอจะกินเวียกิน
ไก่กินไก่
ไก่เวียกินไข่
ไก่ไก่ไก่อ่ะน้องมินบ้าง
หน้ามินบอกว่า
เป็นไงบ้างฮะ
โดนแน่
ภูผาภูผาเป็นไง
ค่ะ
ก็ยังดูกันอยู่
ก็ยังก็ยังเป็นเพื่อน
ดูแต่ไปญี่ปุ่นด้วยกันมาหรือเปล่าฮะเห็นข่าว
ก็ไปกันหลายคนพี่จ๋าก็ไป
เอ๊ะไม่ต้องออกตัวนะฮะผู้จัดนะไม่ผู้จัดออกตัวนะฮะ
เอาก็
พี่จ๋าพี่กี้อะไรอย่างเงี้ยไปกันหลายคน
ไปกันหลายคนไปกันหลายคน
แต้วล่ะ
แต้วล่ะ
ไอ้หนุ่มเขาชนไก่เนี่ยต้นต้นต้นเขาชนไก่เนี่ยยังไงอะ
ก็ยัง
ตอนนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เปิดตัวค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วค่ะ
เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วใช่ไหมฮะแล้วตอนแรกเขาบอกมีข่าวนู่นข่าวนี้แบบว่าหนุ่มๆมาจีบตรงนี้ก็
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีเขาไม่ได้หึงอะไรใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่หึงเนอะ
ชัดเจน
น้องพีมล่ะมีแฟนยังสิบหก
อยากให้มีมาก
ทำไม
อ่ะ
อยากให้มีมากลุ้นให้มีอยู่ตลอดเวลา
ยังไม่มี
ยังไม่ค่อยมีแบบจริตจะก้านความเป็นผู้หญิงค่ะ
มีคนมาจีบไหม
เป็นคนไม่มีเซนส์ด้านนี้เลยค่ะจริงๆ
มีคนมาจีบไหม
ไม่มีนะคะ
อ่าน้องมิวมีแฟนหรือยังทุกวันนี้
ก็ไม่ถึงกับเป็นแฟนนะคะ ก็แค่บอกว่าคุยอยู่เฉยๆ
ดูดูอยู่ในวงการป่ะ
นอกค่ะ
นอกวงการไม่ชอบหนุ่มในวงการ
ไม่รู้อะค่ะ
มีไหมหนุ่มในวงการ
พี่
พี่เชื่อว่าไอ้พวกหนุ่มๆในวงการเด็ก ๆ ต้องมีมาจีบบ้างอ่ะ
เขาก็ไม่ได้
นะคะไม่ค่อยได้เจอ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันยิ่งกับพี่เยอะนะ
ไม่ค่อยได้เจอใครค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอใคร
เพิ่งเข้าวงการไง
โป๊บล่ะโป๊บล่ะโป๊บล่ะโป๊บจีบไหม
อุ้ยพี่โป๊ปเขาน่าจะมีของเขาอยู่แล้วมั้งไม่รู้สิ
ไม่จีบนะโป๊บไม่จีบ
ค่ะ
ฝากละครกันนิดนึงดีกว่า
ฝากเรื่องสามีด้วยนะคะ เล่นคู่กับพี่เกเหมือนเดิมค่ะ
สามีของคุณนกจริยา
ใช่ค่ะ
เรื่องไม่เรื่องต่อไปของของ
เรื่องสอง
อ๋อเรื่องทรายสีเพลิงค่ะ
ของคุณจ๋านี่แหละ
คุณจ๋ากับป้าแจ๋วค่ะ
อ่านะฮะมีชมพู่มีคุณป๋อมีคุณชาคริต
ใช่
นะครับอ่านะฮะก็ติดตามชมต่อไปเรื่องที่สามของใครเรื่องที่สามของพี่เวีย
เฮ้
ยเบลล่า
ไม่อยากคุยกับพี่หนุ่ม
ผิดผิดอ่าอ่าอ่า
ก็ฝากคุณชายพุทธิพัฒน์ด้วยนะคะแซ่บมากก็เป็นความรักเข้มข้นความรักต่างชนชั้นกันยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยค่ะ แล้วก็ละครเรื่องต่อไปเรื่องลูกทาสค่ะ เล่นคู่กับเคภูภูมิค่ะ
อ่าต่อไปเรื่องเรื่องที่เรื่องที่สามเรื่องสี่
ก็เป็นเรื่องคุณชายรัชชานนท์ค่ะ เรื่องนี้ก็นอกจากจะเป็นเรื่องรักโรแมนติกแล้วก็ยังจะมีแบบเรื่องของการกู้ชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบมันก็ตรงกับ เอ่อประเทศเราเนาะก็อยากให้ดูกันนิดนึงค่ะ
ครับผมเรื่องต่อไปละฮะ
มีเวียงร้อยดาวค่ะ แล้วก็เอ่อซีรีส์สองเรื่องที่เล่นคู่กับมาริโอเรื่องนี้ก็รอยรักหักเหลี่ยมตะวัน
นี่ของคุณจ๋าอีกนะฮะมาริโอกับณเดชน์นะครับแต่คุณเล่นคู่กับมาริโอนะฮะมียาย่าด้วยเรื่องที่ห้า
เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ คุณชายรณพีก็เรื่องนี้ก็อยากฝากพี่นกทำงานเต็มที่ละเอียดมากเป็นผู้กำกับเรื่องเรื่องแรกด้วยนะคะ
ใช่ใช่
อยากฝากไว้ด้วยนะคะ ก็คุณชายรณพีต้องมาช่วยลุ้นกันเพราะว่าทุกคู่แต่งงานกันไปหมดแล้วแล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ความกดดันมันจะอยู่ที่
เออความกดดันจะอยู่คนสุดท้ายเพราะว่าหม่อมย่าเนี่ยจะบังคับให้คุณชายเนี่ยแต่งงานกับอีกบ้านหนึ่ง
เรื่องต่อไปเรื่องอะไรครับ
ก็ของพี่นก
ของพี่นก
ใช่ค่ะแต่ยังยังไม่
เรื่องของใคร
เห็นเห็นว่าจะ
เรื่องของจ๋าอีกด้วย
ของพี่แจ๊คของพี่แจ๊ค
เรื่องของเจสเรื่อง ภูผาที่รักโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะ
แหม
ไม่ใช่นะโอเคโอเคนะฮะ
จะบอกว่าละครทั้งห้าเรื่องเนี่ยมันสนุกนะไม่ว่าจะดูเรื่องแรกเรื่องที่สองเรื่องที่สามเรื่องที่สี่เรื่องที่ห้าเนี่ยแต่เรื่องนี้มีรสชาติไม่เหมือนกันหมดและที่สำคัญคือเราพยายามจะทำให้เด็กๆทุกๆคนเนี่ยได้มาเป็นดาวค้างฟ้า
แล้วห้าคนนี้เขาไม่ได้เจอกันไหมในเรื่องนี้
ไม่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 มันจะเจอเรื่องสุดท้าย
เพราะทุกคนต้องมาช่วย
อ๋อจะมาเจอเรื่องสุดท้ายทั้งหมดจะมาเจอกัน
ใช่แล้วก็พระเอกก็น่ารักทุกคนน่ารักทุกคนแล้วก็อยากจะฝากว่าถ้าดูเรื่องแรกแล้วต้องดูให้จบทั้งห้าเรื่อง
ถึงจะรู้ว่าสนุกแค่ไหน
ใช่และที่สำคัญคือมันเป็นงานที่พวกเราผู้จัดและผู้กำกับทั้งห้าคนเนี่ยตั้งใจทำงานมากเราใช้เวลาเตรียมงานกันเกือบปีเนาะ
casting ก็ครึ่งปีแล้ว
ใช่ถูกต้อง
เรียกว่าเป็นละครฟอร์มใหญ่แห่งปี
คุณจ๋าบ้าง
จ๋าฝากบ้าง
จะอยากฝากน้องทั้งห้าคนมากกว่าด้วยความที่เป็นน้องเป็นนางเอกรุ่นใหม่ทั้งห้าคนแล้วก็แต่ว่าถ้าวงการบันเทิงมองหานางเอกที่สามารถเป็นเหมือนเป็นไอดอลให้เด็กรุ่นต่อๆไปได้แต่ว่าห้าคนนี้มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างพร้อมที่จะเป็นเหมือนเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กต่อๆไปเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการทำงานอะไรเงี้ยห้าคนนี้ เป๊ะมากๆฝากน้องทั้งห้าคน
เอาละเดี๋ยวก่อนที่ตอนนี้ก็ฝากอย่างเป็นทางการแล้วว่าอย่าลืมไปที่นิมมานซอยสิบสาม ร้านใหม่เลย
อ่าคุณอาร์ตครับ
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าป้าแจ๋วจะเล่นอย่างเงี้ยหนูฝากมอเตอร์ไซค์วิกตอรี่ด้วยก็แล้วกัน
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมฝากด้วยดีกว่ามา
แต่ว่าป้าแจ๋วบอกป้าแจ๋วอยากได้อ่ะ
จริงเหรอ
ป้าแจ๋วไหมคะแล้ว
เดี๋ยวคุณแจ๋วเดี๋ยวเขาไปเอาที่เชียงใหม่แล้วกัน
อ่าโอเคงั้นให้คุณจ๋าก่อน
โอเคเลย
จักรยาน แอล เอ ครับแล้วก็ชุดเครื่องนอนโตโต้ นี่เอาวางไว้ตรงนี้
เอาละฮะ
เดี๋ยวเอาหมามาใส่ตะกร้า
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะขอบคุณนักแสดงทุกๆคนผู้กำกับนะครับป้าแจ๋วแล้วก็น้องจ๋าผู้จัดของละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพขอบคุณทุกคนนะครับ เอาละฮะวันนี้เราหมดแล้ว
หมดเวลาแล้วฮะกลับมาพบกับตีท้ายครัวใหม่บ่ายโมงสี่สิบห้าทุกวันอาทิตย์ทางช่องสาม
ของพี่คิงใช่ไหม
ของพี่คิง
สวิตช์ที่ตรงไอ้ไอ้ช็อกโกแลต
ไม่ใช่ไม่ใช่
เคยเห็นนะท่านชายท่านชายโป๊ปนะเดินมีร่มกลางแล้วมีผ้าซับหน้าตลอดเวลาถ้าคุณเจอคุณป๊อตคุณจะเอาคืนไหม
สาดคืนไหมพี่ไม่คิดว่าน้ำที่พี่สาดไปจะมีผลกระทบ
ตีท้ายครัว